ครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาพบเจอกันอีกแล้วนะฮะมีเรื่องราวมาพูดคุยกันมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของกระแสนะของเหรียญกระสาบ นะครับของแบงค์ธนบัตรนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของพระเครื่องก็มีมาพูดคุยกันแบบนี้นะครับ ก็ติดตามชมกันได้มีอัปเดตคลิปต่างๆออกมาให้เพื่อนได้ติดตามกันทุกๆวันนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของพระเครื่องนะฮะ เนื้อหานี้ก็ เป็นเนื้อหาที่ดีมากๆนะครับก็มีการจัดสิบอันดับขึ้นมานะสิบที่สุดของพระล้านนานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็มีความเคลื่อนไหวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มากมายทีเดียวเลยมีการจัดอันดับขึ้นมานะพระคงลำพูนนะก็ขึ้นราคาหลักล้านบาทไปแล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับวงการพระล้านนานะก็ค่อนข้างที่จะซบเซานะครับพระสกุลลำพูนนะที่มีราคาแพงมีการซื้อขายเปลี่ยนมือน้อยลงนะครับเช่นเดียวกับพระเกจิอาจารย์นะเป็นที่น่าสังเกตว่าพระกุ หรือพระเกจิอาจารย์บางท่านนะครับที่ราคายังไม่สูงมากมาก่อน อย่างพระกุเทศบาลเมืองลำพูนนะหรือพระครูบา เจ้าศรีวิชัยนะครับ สร้างทางเนื้อแร่ไมก้านะครับกลับมาทำนิวไฮนะมีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันมากขึ้น กระแสความเคลื่อนไหววงการพระล้านนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีดังนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับผมก็คือพระคงลำพูนนะครับพระกุยอดนิยมแดนล้านนามีจำนวนมากมีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือกันตลอดนะครับเรียกว่าสภาพคล่องสูงมากในการเปลี่ยนมือกันโดยเฉพาะพระสวยนะระดับแชมป์นะครับราคาขึ้นหลักล้านไปหลายองค์แล้วนะครับที่สำคัญราคายังยืนอยู่ได้ไม่ขึ้นไม่ลงนะจากการเซอร์นะครับของ พระของเว็บพระล้านนา ดอท คอม นะครับลองเข้าไปชมกันดูได้ดูได้นะครับผมตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะมีพระคงนะส่งเข้าเซอร์มากที่สุดกว่าร้อยองค์ด้วยกันนะครับติดอันดับพระขวัญใจมหาชนคนล้านนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย พระองค์ที่สองนี้นะครับผมนะถ้าเอ่ยชื่อคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับพระลือหน้ายักษ์กรุเทศบาลนะครับขึ้นจากกรุนะเทศบาลเมืองลำพูนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับประมาณ ห้าสิบ องค์ที่สมบูรณ์นะมีประมาณ สามสิบ องค์ อนาคตนะฮะเป็นพระในตำนานนะครับเพราะมีจำนวนน้อยแทบไม่มีหมุนเวียนในตลาดด้วยซ้ำนะครับพระมีจำนวนน้อยแทบไม่มีหมุนเวียนนะองค์นี้ก็ทำนิวไฮนะราคา เจ็ดแสน บาท นะครับโดยขาใหญ่นะฮะพรทัศน์นะครับผมบูรณุปกรณ์นะครับซื้อทีเดียวสององค์เลยด้วยกันนะครับ ทั้งพระลือหน้ายักษ์แล้วก็พระบางนะครับจากกรอบเชียงใหม่นะครับทำให้พระกุเทศบาลราคาขยับขึ้นยกกลุ่นะอนาคตแพงเหมือนกับพระกุลำพูนที่ราคาไปไกลแล้ว องค์ที่สามนะครับผมขอพาเพื่อนมารู้จักกับพระบางนะกุเทศบาลนะครับก็เป็นพระที่เริ่มหายากนะเพราะพระขึ้นจากกุไม่มากนักประมาณพันองค์ด้วยกัน ส่วนใหญ่เป็นพระเนื้ออ่อนนะครับ ทำให้หย่อนสวยที่สวยจริงนะเป็นพระเนื้อเขียวนะพระเนื้อจะจะแกร่งนะฮะแม้จะอยู่กรุที่ลุ่มน้ำนะครับผิวพระไม่เสีย ราคาขยับตามพระบางลำพูนนะครับองค์นี้สวยราคาหลักล้านบาทไปแล้วนะครับองค์นี้นะมีสีเขียวนะครับคาบแสดสวยระดับแชมป์นะครับซื้อทำนิวไฮ เจ็ดแสน บาทด้วยกันส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยพรทัศน์นะบูรณุปกรณ์นะครับ พระองค์ที่สี่นะครับผมก็คือพระครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ สร้างทาง เนื้อแร่ไมก้านะครับปีนี้ก็มาแรงสุดๆนะครับมีการซื้อขายเปลี่ยนมือหลายองค์ด้วยกันนะครับโดย user น้ำปิงนะบุกซื้อจาก ป้อมดอยสะเก็ดนะครับก่อนงานจอบแรกนะสององค์นะครับข่าวว่าจ่ายไป หนึ่งแสน บาทด้วยกันตลอดทั้งปีมีคนล้านนานะซื้อกลับจากเว็บส่วนกลางกว่าสิบองค์แบบที่ว่าลงปุ๊บซื้อปั๊บนะครับผมก็ถือว่ากระแสแรงมากพระส่วนใหญ่ในเว็บพาล้านนา ดอท คอม นะครับลงโชว์ไม่ยอมขาย หลังสุดก่อนงานจอบแรกนะครับองค์สวยแชมป์ทำนิวไฮเกิน หนึ่งจุดสอง แสนบาทไปแล้วนะครับหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทโดยจำหลัดนะอัศวะเรืองชัยขาใหญ่แห่งกทมส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าหมื่น อัพนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาลดลงตามภาวะเศรษฐกิจนะครับมาอยู่ที่ สามหมื่น กว่าๆนะ สามหมื่น กว่าบาทล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อย่างหลัง user นะ เค เค ยุงนะครับเก็บพระในเว็บส่วนกลางไปหลายองค์แถมมีแรงซื้อตามเข้ามาเก็บอีกนะครับราคาดีดกลับขึ้นเป็น สี่หมื่น อัพเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเมื่อมีพระพิมพ์นี้โพสต์ลงขายนะครับจะมีทั้งคนส่วนกลางนะและคนทางภาคเหนือ เก็บกันหมด วันนี้องค์สวยๆเปิดกัน ห้าหมื่น บาทเข้าไปแล้วนะครับเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มารู้จักกับพระองค์ที่ห้านะครับพระที่รีบาวเร็วที่สุดนะพระกริ่ง นเรศวรเมืองงายนะปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะองค์สวยๆราคาก็ ห้าหมื่น อัพนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาลดลงตามภาวะเศรษฐกิจนะครับมาอยู่ที่ สามหมื่น กว่าๆนะ สามหมื่น กว่าบาทล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อย่างหลัง user นะ เค เค ยุงนะครับเก็บพระในเว็บส่วนกลางไปหลายองค์แถมมีแรงซื้อตามเข้ามาเก็บอีกนะครับราคาดีดกลับขึ้นเป็น สี่หมื่น อัพเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเมื่อมีพระพิมพ์นี้โพสต์ลงขายนะครับจะมีทั้งคนส่วนกลางนะและคนทางภาคเหนือ เก็บกันหมด วันนี้องค์สวยๆเปิดกัน ห้าหมื่น บาทเข้าไปแล้วนะครับเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาถึงองค์ที่หกนะครับผมพระที่ราคาขยับขึ้นมากที่สุดนะครับก็คือพระกริ่งศิริราชหลวงพ่อเกษมเขมโกนะฮะจังหวัดลำปางปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ สร้างในวาระครบรอบ แปดสิบสี่ ปีโรงพยาบาลศิริราชนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะเสด็จทรงเททองณวัดบวรนิเวศวิหารนะครับเมื่อวันที่ สาม กันยายนปี สิบหกนะปี สองพันห้าร้อยสิบหก พิธีพุทธาภิเษกใหญ่สองครั้งในการที่วัดบวรนิเวศวิหารนะและวัดใหม่นะครับ บางขุนพรหมเสร็จแล้วนำไปให้หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม อธิษฐานจิตอีกครั้งนะ พิมพ์สวยงามออกโดยช่างเกษมมงคลเจริญนะครับจำนวนสร้างพระกริ่งนะก็คือ หนึ่งหมื่น องค์นะครับพระชัยวัด ห้าพัน องค์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับพระกริ่งราคา หนึ่งหมื่น บาทพระชัยวัด หกพัน บาทมาถึงเดือนธันวาคมปี หกสิบ ที่ผ่านมานะครับราคาพระกริ่ง เป็น สองหมื่น บาทเข้าไปแล้วนะครับพระชัยวัดก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หมื่นบาทหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขยับขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถือว่าแรงมาก มาถึงพระองค์ที่เจ็ดนะครับผมก็คือ พระรอดนะวัดพระสิงห์นะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ปีนี้มาแรงนะครับราคาขยับขึ้นเรื่อยๆนะ เป็นพระดีนะปีลึกนะพิธีดีจำนวนสร้างค่อนข้างมากนะครับราคาก็ขยับขึ้นหลายครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่เนื่องจากมี พระตกค้างอยู่กับศิษย์นะครับ วัดสุทัศน์นะครับ และนักสะสมที่เหมาจากธนาคาร บี บี ซี นะที่ปิดกิจการไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จำนวนหลายพันองค์นะครับมีการเทขายออกมาหลายครั้งทำให้ราคานิ่งนะพอมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับราคาเริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะพิมพ์หน้าหนูนะใหญ่นิยมนะครับสวยสวยนะครับผม ห้าพัน อัพขึ้นไปแล้ว ติดอันดับพระอนาคตดีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยนะครับก็มาถึงพระองค์ที่แปดนะครับรางวัลงานประกวดพระที่มีคนชื่นชอบมากที่สุดก็คือพระรูปเหมือนนะบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัย นะครับตามรอยจอบแรกครูบาเจ้าศรีวิชัยครั้งที่สิบวันที่สิบธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะหลายคนนะชมว่ารูปแบบสวยงามเจตนาการสร้างเพื่อแจกเป็นรางวัลจำนวนเจ็ดร้อยองค์นะครับที่สำคัญปีนี้ได้รับความเมตตาจากครูบานะ ครูบากฤษนะครับผม ครูบากฤษดานะสุเมโทนะครับวัด สันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูน อธิษฐานจิตให้เป็นกรณีพิเศษก่อนงานประกวดพระมีใบสั่งซื้อกันที่ สองพัน บาท เป็นรางวัลงานประกวดนะครับเป็นรางวัลงานประกวดพระที่คนภาคเหนือชื่นชอบที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มาถึงพระองค์ที่แปดนะครับรางวัลงานประกวดพระที่มีคนชื่นชอบมากที่สุดก็คือพระรูปเหมือนนะบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัย นะครับตามรอยจอบแรกครูบาเจ้าศรีวิชัยครั้งที่สิบวันที่สิบธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะหลายคนนะชมว่ารูปแบบสวยงามเจตนาการสร้างเพื่อแจกเป็นรางวัลจำนวนเจ็ดร้อยองค์นะครับที่สำคัญปีนี้ได้รับความเมตตาจากครูบานะ ครูบากฤษนะครับผมครูบากฤษดานะสุเมโทนะครับวัด สันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูน อธิษฐานจิตให้เป็นกรณีพิเศษก่อนงานประกวดพระมีใบสั่งซื้อกันที่ สองพัน บาท เป็นรางวัลงานประกวดนะครับเป็นรางวัลงานประกวดพระที่คนภาคเหนือชื่นชอบที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาถึงเรื่องราวที่เก้านะครับผมเป็นเรื่องราวของการนำเสนอพระ นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆติดอันดับมาด้วยในเรื่องราวนี้นะครับเป็นการบรรยายเชิงวิชาการนะ ที่คนไม่ได้เข้าฟังน่าเสียดายที่สุดนะครับแนวทางวิชาศึกษาพระสมเด็จ จัดทำโดยสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกสิบที่ผ่านมาโดยวิชากรโดยวิทยากรนะครับผู้ที่มีประสบการณ์พระเบญจภาคีมากกว่า สี่สิบ ปีนะมากกว่า สี่สิบ ปีโดยอาจารย์สุภชัยสายันนะครับและอาจารย์น้อยอัยลา มีผู้เข้าร่วมกว่าร้อยคนด้วยกัน นอกจากได้ฟังคำบรรยายแล้วยังได้ดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหม และก็พระสมเด็จเกศชัยโยนะครับที่นำมาแสดงโชว์โดยจำหลัดอัศวะเลืองชัยนะครับนักสะสมพระระดับต้นๆของเมืองไทย คนฟังแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ เฉพาะพระที่นำมาโชว์ก็ รวมมูลค่าก็มากกว่าห้าสิบล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับผม เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเอาละครับผมมารู้จักกับเรื่องราวที่สิบกันนะครับกะลาแกะลาหูครูบานันตานะครับวัดทุ่งม่านใต้จังหวัดลำปางนะครับก็เป็นสุดยอดเครื่องรางอันดับที่หนึ่งแดนล้านนาที่ทำจากกะลาตาเดียวนะครับการลงยันนะไปทำพิธีที่เกาะกลางแม่น้ำนะครับเกาะกลางแม่น้ำวังนะ เมื่อเกิดจันทรคราสนะครับเริ่มกินดวงจันทร์มีสองแบบด้วยกันก็คือสุริยุปประภานะครับและจัน จันทรประภานะกะลาแกะของท่านมีทั้งงานช่างหลวงนะ วิจิตรพิสดารสวยงามนะครับ และงานช่างชาวบ้านนะครับ การแกะจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับมีทั้งลงชาติปิดทองนะครับ หรือเนื้อกะลาเดิมนะครับที่ลงชาติปิดทองเก่า คนนิยมกันมากนะครับพอดูเก่าใหม่ง่ายนะครับ คู่นี้นะฮะฐานแกะเป็นรูปดอกบัวนะลงชาติปิดทองฝีมือช่างหลวงนะครับขายทำนิวไฮในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยตั้มเชียงใหม่นะครับให้กับสจ.บอมนะครับ ไปในราคาหลักแสนบาทนะครับตามที่ท่านเห็นในรูปภาพนะครับ กะลาแกะลาหูครูบานันตา วัดทุ่งม่านใต้จังหวัดลำปางนะครับก็เป็นสุดยอดนี่คือสิบสุดยอดพระนะแล้วก็เรื่องราวที่ปะปนมาก็คือเรื่องราวของการ บรรยายเชิงวิทยาการนะครับแนวทางศึกษาพระสมเด็จ ที่เขาติดอันดับมาด้วยเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเครื่องล้านนา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆแต่ละเรื่องราวนั้นก็ บอกได้คำเดียวว่า เป็นพระระดับต้นๆแนวหน้าประเทศไทยนะครับผม เอาละครับผมก็ขอบคุณเนื้อหานี้อย่างมากนะครับใครสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมนะก็เข้าไปชมกันได้ซึ่งผู้ที่เขียนบทความนี้เอาไว้ก็คือคุณน้อยอัยลาเชียงใหม่นะครับ ลองเข้าไปชมเรื่องราวเพิ่มเติมกันได้จากเว็บไซต์นะฮะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท พระล้านนา ดอท คอม นะครับก็มีเนื้อหานะ ต่างๆเกี่ยวกับราคาพระเครื่องนะพระล้านนาที่น่าสนใจ นะครับก็ขอบคุณเนื้อหาไว้ตรงนี้นะครับจากคุณอัยลา นะครับเชียงใหม่ น้อยอัยลาเชียงใหม่นะครับเอาละครับผมขอปิดท้ายเพียงเท่านี้นะใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเหรียญกระสาบแบงค์ธนบัตรหรือเรื่องราวของพระเครื่อง เราก็มีมาพูดคุยกันแบบนี้นะครับ เรื่องราวของเหรียญกระสาบเรื่องราวของแบงก์ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของการพูดคุยนะครับหลายๆท่านนั้นก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เรื่องราวของกระแสเราก็นำมาพูดคุยกันใหม่มาพูดถึงกันใหม่นะครับ หลายๆท่านที่ ไม่เคยเข้ามาชมคลิปนะครับเห็นรูปหน้าปกเห็นเรื่องราวน่าสนใจก็จัดกันเต็มที่เลยนะครับ ก็เข้าไปชมกันนิดนึงนะครับเรื่องราวแต่ละเรื่องราวนั้นล้วนแต่มีความหมายนะครับ เหรียญบางเหรียญก็ซื้อขายกันไม่ได้แต่เรามาพูดถึงแนวทางของกระแสที่มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้เรามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะถ้าเกิดเราอยากศึกษาเพิ่มเติมเหรียญแบบไหนเหรียญปีไหนที่น่าเก็บสะสมพอจะมีราคาในอนาคตนะครับอย่าให้คนมาหลอกเราได้ นะครับ บางทีในการศึกษา ตื้นเกินไปเข้าไม่ถึงเข้าไม่ลึกถึงแก่นแท้เราก็จะโดนหลอกง่ายๆศึกษาเลยครับผม บางทีสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมเริ่มกันทีละนิดนะก็จะทำให้เราสะสมนะความรู้นะครับผมพอที่จะสืบทอดนะพอที่จะ เป็นนักสะสมรุ่นใหญ่ๆหรือว่าไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นก็ได้แต่เราต้องศึกษาเนี่ยถ้าเกิดเราอยากขายในสิ่งที่เรามี อยากขายในสิ่งที่ เรามีอยู่ นะครับจะซื้อขายกันได้อย่างไรมีจุดประสงค์อะไรถึงซื้อขายกันได้ก็มีอีกมากมายที่ผมมาเล่าเรื่องราวนะครับ เรื่องราวของเหรียญเรื่องราวของแบงก์ก็มีอีกเยอะนะครับผมต้องติดตามกันต่อไปแต่ ติดอย่างหนึ่งก็อยากให้เพื่อนเข้าไปชมกันนิดนึงนะครับอย่ามาด่ามาว่ากันฟรีๆเข้าไปชมมันก่อนนะครับไม่ถูกใจตรงไหนก็ค่อยว่ากันที่เราทำขึ้นมาก็ไม่อยากให้หลงผิดนะครับผมไม่อยากให้หลงผิดเพราะว่าเรื่องราวแต่ละเรื่องราวนั้นมันมีค่ามาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับที่มีราคาเป็นหมื่นมีจริงนะครับมีจริงแล้วเป็นเหรียญแบบไหนกัน เรื่องราวที่ผมได้นำมาพูดมาจากคนที่เขามีความรู้ทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสยามคอยนะหรือร้านซื้อขายดังๆนะครับแต่ติดอย่างเดียวเพื่อนๆไม่เข้าไปชมกัน นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับคนที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ทิ้งท้ายเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านในการรับชมรับฟัง นะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสต่อไปเราก็จะมีเรื่องราวแบบนี้มาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ